สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รับข่าวลือมานะครับว่าไอดีนี้ใช้โปรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข่าวลือที่ว่านั้นเป็นจริงหรือไม่นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีการลือกันว่าไอดีนี้นะครับมีการยิงฮัลโหลบอกยิงทะลุหย่านะครับดูนะครับทุกคนว่าเป็นจริงตามข่าวลือหรือเปล่านะครับ ให้เราสังเกตตอนที่เขาขึ้นสโขบนะครับเนี่ยครับเขาขึ้นสโขบเหมือนเขาเห็นคนเลยนะครับอันนี้ผมจําลองให้ดูนะครับว่าเขาเห็นคนตรงนั้นนะครับเขาเลยขึ้นสโขบทะลุหญ้าไปเลยนะครับหรือว่าตัวเกมของเขานั้นไม่มีหญ้าหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับหรืออาจจะเป็นไปตามข่าวหรือที่ว่าเขาเป็นได้นะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหมครับทุกคนคิดเหมือนผมไหมนี่คือสโขบสียืนยิงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ สโลโมชันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการยิงทะลุหญ้าที่แบบว่าโคตรนิ่งเลยนะครับพอยิงเสร็จนะครับเอาคนก็เหมือนแบบว่าเพิ่งรู้ว่ามีกองฟางอยู่ตรงนั้นนะครับคือก่อนหน้านี้ไม่รู้เลยเหรอนะครับยิงไปตั้งเยอะนะครับแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าตรงนั้นมันเป็นกองฟางนะครับตอนนี้ก็เหมือนจะเขินๆน,นะครับใส่กองฟางซะเยอะเลยนะเมื่อกี้ สำหรับคนที่ใช้งานโปรแกรมเชลเล่นนะครับตอนเพื่อนที่ยังไม่ตายหรือว่าอยู่ครบทีมเนี่ยเขาจะเล่นค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวนะครับ <S <S ถ้าเพื่อน่วงทีมของเขานะครับคนใดคนหนึ่งตายไปนะครับเขาจะเล่นกากลงทันทีประมาณ60เลยนะครับเพราะว่าเขากลัวเพื่อนจับได้นะครับว่าใช้งานโปรแกรมเชลเล่นแต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนลวมทีมยังไม่ตายนะครับผมบอกเลยนะครับว่าโคตรโหดนะครับ ทุกคนดูช h o t ต่อไปนี้ดีๆนะครับทุกคนดูนะครับเข้ามาในบ้านปุ๊บแล้วขึ้นสโคบทะลุบ้านออกไปเลยนะครับการที่เขาขึ้นสโคบแบบนี้นะครับแน่นอนว่าเขาเห็นคนทะลุบ้านออกไปเลยนะครับอันนี้คือผมจำลองให้ดูนะครับว่าคนที่ใช้งานโปรแกรมชเล่นมันจะเห็นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับช็อตเมื่อกี้นะครับสกินปืนนี้โคตรสวยเลยนะครับจากที่ทุกคนดูคลิปนี้แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวลือที่ว่า ID นี้ใช้งานโปรแกรมเชลเล่นนะครับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอาจจะสปีดวิดีโอเป็นบางช่วงนะครับเพื่อให้คลิปนั้นกระชับขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนดูนะครับ จากข่าวเรื่องนะครับก็ลงรถมาก็วิ่งไปยิงคนเลยนะครับเหมือนรู้ตำแหน่งศัตรูตลอดเลยนะครับจากที่เราดูพฤติกรรมการเล่นของเขานะครับถ้าศัตรูจะโผล่าทางงในน,นี้เขาจะเล็งรอตลอดเลยนะครับ ทุกคนดูนะครับเหมือนรู้ตลอดเวลานะครับว่าศัตรูจะโผมาทางไหนนะครับโผมานี่ก็คือตายเลยนะครับก็นั่นแหละครับทุกคนสำหรับที่สุดท้ายที่เขายิงนี้นะครับน่าจะตายวงนะเพราะว่าวงแรงมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวละครของเขากันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นจริงตามข่าวหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการอัดคลิป ของเพื่อนในเกมส่งรายงานนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็คือข้อมูลตัวละครของเขานะครับใส่ชุดดํามาเลยนะครับแน่นอนว่าไอดีนี้นะครับเป็นไปตามข่าวลือจริงๆด้วยนะครับตรงสถานะโมเมนต์นะครับก็ขึ้นแมนเน็ตด้วยนะครับสําหรับคนที่โดนแบนนะครับตรงสถานะโมเมนต์จะดูไม่ได้นะครับแล้วก็ขึ้นแมนเนตนะครับแล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับก็แพนแบนด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนชื่อตัวละครได้ก็ตามนะครับ หากใช้งานโปรแกรมเชลเล่นนะครับไอดตัวละครมันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้ากิดว่า ID นี้มีการใช้งานโปรแกรมเชลเล่นนะครับซึ่งทําให้ ID นี้โดนแบนตามข่าวลือนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ